รีวิว หูฟังบลูทูธนะคะ รุ่น TWS นะคะ เรามาลองดูนะคะว่าด้านในจะมีอะไรบ้าง
ของลาซาด้า
สั่งมาจากสั่งมาจาก ลาซาด้า นะคะ
นี่
เรามาดู body ด้านในนะคะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
ไปปลายมาเด้อ
เปิดมาก็จะเจอกล่องใส่นะคะ สวยทีเดียวเลย ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ จริงๆมันจะมีตัวเลขบอกนะคะ ว่ามีแบตเท่าไหร่อะไรยังไง แต่เราน่าจะยังไม่ได้เปิดเครื่อง ตรงนี้ก็จะเป็น เราก็จะมี ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ชาร์จนะคะ Type C นะคะ แล้วก็ ยู เอส บี เอาไว้เชื่อมต่อ
ชาร์จกับโทรศัพท์ได้
สามารถชาร์จกับโทรศัพท์ได้ ตัวพลาสติกตัวเครื่องก็ดีนะคะ ไม่แข็งจนเกินไป ไม่กระด้างจนเกินไป เก็บมุมเก็บละเอียดดีนะคะ
ความหมายไปปลาย
มันก็จะมีไฟนะคะ มีที่เป็น power แล้วก็ off นะคะ สองฝั่ง มาเสร็จ
หมู่ส่งมา
เนี่ยค่ะ
ซื้อบัตรเราด้วย
มันก็จะบอกว่าทั้งสองข้างเนี่ยมีแบตกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไง
เมื่อเอาหูฟัง
ใส่เข้าไปด้านในนะคะ
จะมีบอกว่ากำลังชาร์จอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
สวยงามเลยค่ะโห คุ้มคุ้ม
ของ
สั่งได้นะคะ
ของแถมนะครับ
ของแถมก็จะมี
มีอะไรเพิ่มมา
เอียร์นะคะ เอาไว้เปลี่ยนสำหรับ ของคนที่แบบว่าชอบ รูใหญ่รูเล็กนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน
เนี่ยจุงว่า
แล้วก็ ที่ชาร์จนะคะ
ว่าตัวพ่อบ่ค่อยมีแฮงมันบ่อยู่นี่แม่นบ่
ก็มันจะมาใส่กับตัวนี้ อันนี้ก็คือเหมือนกับว่า
ใช่ว่าอยู่
ชาร์จเข้าเครื่องโดยเสียบปลั๊ก แล้วก็อันนี้คือ
บ่ค่อยมีสัญญาณเลย
ต่อกับโทรศัพท์ได้
บ่มีคือกัน
ที่เป็น ยู เอส บี อย่างเงี้ยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ตัวเครื่อง น้ำหนักก็โอเคเลยเหมาะ การเก็บ ก็ไม่น่าจะ กีดขวางนะคะ สามารถใส่กระเป๋ากางเกงได้ สวยเลย
นะครับ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับคราวนี้ ทำการค้นหา ชื่อหูฟังบลูทูธว่าอะไรนะครับ ขึ้นหรือยัง
อันนี้ก็จะเป็นชื่อบลูทูธนะคะ ก็จะเป็น TWS ห้าจุดศูนย์ นะคะ ก็เป็น ห้าจุดศูนย์ นี้จะเป็นเวอร์ชันของมันนะคะ
ครับ
กดเชื่อมต่อ การเชื่อมต่อง่ายมากเลยค่ะ
เรียบร้อยครับ เข้าแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้ test เพลงครับ ตั้งหนึ่งเพลง นะครับ เรามา test เสียงอีกทีหนึ่ง เชื่อมต่อแล้ว
เดี๋ยวนะ มัน
เข้าแล้ว นะครับ ฟังเสียง โอเคนะครับ เชื่อมต่อได้แล้วเรียบร้อย
อืมดีเลยนะคะ สั่งซื้อกันได้นะคะ Shopee ลาซาด้า นะคะ ราคา สองร้อยแปดสิบเก้า บาท
สองร้อยห้าสิบแปดบาท
เอ่อ สองร้อยห้าสิบแปด บาทค่ะ
สองร้อยห้าสิบแปด บาทนะครับ
TWS
เป็นยังไงบ้างครับ
อ่า
ใส่ซองหู
เสียงดีไหมคะ
เสียงดีมากเลยค่ะ
ฟังเสียงดีไหมครับ
ดีค่ะ เสียงเบสหนัก
ในราคาเท่าไหร่นะครับ อีกครั้งหนึ่ง
สองห้าแปด
สองร้อยห้าสิบแปด บาท